เราไม่รู้จะได้ทำไหม มันนานอยู่นะ มันน่าจะแบบ20 นาทีอ่ะ
ติ้งนองสิตามาแล้ว
ตื่นเต้นรอแล้วอยากดู คาราเฟลกินผักเลย อร่อย ช่วยทำอะไรที่มันปกติหน่อยได้ไหมนั่นคืออย่างนี้แน่เลยอะ ไปครับ แล้วถ้ามันไม่ใช่วันธรรมดาจะไปดูกันไหมอะ แต่จะพยายาม มันจะน่าเบื่อไหม <laughs> แค่อยากทำเฉยๆอะแบบ โอ๊ย no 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 แบบสนองนี้ตัวเองอะไรอย่างงี้ อากาศร้อนมากไหม เสียตาเป็นคนแบบร้อนร้อนยากมาก แต่ว่าเหงื่อออกเยอะมาก ออกไปข้างนอกเดี๋ยวเหงื่อออกแบบ แล้วก็ปวดหัวด้วย ทานนานมาก ทุกคนคือจิตาเคยคิดว่าจิตาเป็นคนกินเร็ว แต่ว่าจิตานั่งกินข้าวคนเดียวบ่อยจนกระทั่งได้ เริ่มกลับไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆ กับผู้คนมันก็รู้ว่าตัวเองกินช้านิดหนึ่ง แบบนี้โกรธคอมีเคยค่ะ เฮ้ยกำลังแบบรอบ แบบไป3 รอบตอนตื่นนอนแล้วใช่ไหมก็แบบมันก็แห้งอยู่ในจมูกมันหยุดเพราะว่ามันแห้ง คือถ้าจิตาแบบแคะอะ มันจะแข็ง ตอนนี้มันแข็งอยู่ในจมูกแล้วแบบเจ็บมาก แบบหายใจไม่คล่องแต่ว่าถ้าจิตาแบบสั่งออกมาหรือแคะออกมาที่มันแข็งๆอะจิตาจะหายใจออกแล้วมันก็จะมาแบบไหลอีกรอบมันแบบ มันหยุดเพราะมันแห้งอย่างเดียวเลย อันนี้ค่ะไม่ใช่แต่คนเดียวครับ ก็แอคนึงมันกดได้คนเดียว ล้างจมูกไหม ไม่กล้าล้าง ทุกอย่างเยอะมากก็พรุ่งนี้อัดเสียงด้วย ยังไม่มีเวลาไปหาหมอเลย กินแล้วเดี๋ยวก็เหมือนวุ้ยหรอก ก็น่ารักนะ วุ้ยน่ารักที่สุดในโลกเลยเราอยากจะน่ารักที่สุดในโลก บ้าง แอปเปิล ไม่ใช่อะไรแฮมชีสค่ะ เป็นแบบครัวซอง ก็ธรรมดา คราวนี้บอกคราวนี้อยากใส่สีเขียว เราชอบแบบตรงที่มันแบบนุ่มๆตรงนี้ต้องเขียนอะไรก่อน แล้วคืออะไรที่ขายดีก็เราก็ไม่ค่อยซื้อ เราก็ไม่รู้อะไรที่ขายดีเขาเขียนอะไร ก็คือสิตา กำลังจะเล่าว่าสิตาที่สิตาไม่ค่อยได้เขียนเพราะว่าสิตา ไม่ค่อยได้เขียนอะไรเลยสิตาไม่ได้ซื้อ planner ของปีนี้แล้วสิตาแบบก็รอช่วงที่จะได้ไปกรุงเทพแล้วสิตาก็จะไปซื้อ มันขายอยู่ที่เป็นสีเหลืองๆอะ สิตามีเพลงแก๊สในใจที่อยากได้เปล่า ถ้าได้แก๊สเดี่ยว ก็อยากจะ ได้เพลง อ่านชื่อเพลงแบบ แก๊สเดี่ยวจะยากไม่เห็นยากเลยถ้าสิตาอยู่ต่ออีกสัก5 ปี แต่อยู่ต่อ5 ปีอะยาก 2 ปีพอแล้วโดนไล่ <laughs> ทำผักทั้งโยเกิร์ต กินทุกวันไหมไม่ มันจะคุ้มเหรอถ้าสิตาจะอยู่ต่อ เพื่อให้ได้เพลงเนี้ยมันจะคุ้มจริงเหรอ เคยกินกรีกโยเกิร์ตฝีมือสาวน้อยยังคือสิตาจะเล่าว่าสิตาเคยได้กรีกโยเกิร์ตฝีมือสาวน้อยแล้วสิตา ลืมบอกสาวน้อยว่าสิตาไม่กินผลไม้สิตาก็เลยแบบ โอเคไม่เป็นไรสิตาจะรอวันที่ เอาไปกินกับ เหมยเพราะว่าเหมยอะบอกว่าขอสตรอเบอรี่แล้วอีกวันสิตาได้มาก่อนวันที่จะแผ่นดินไหว แล้วตั้งแต่วันแผ่นดินไหวสิตาก็ไปนอนบ้านใช่ปะแล้วก็แบบทิ้งโยเกิร์ตไว้ในตู้เย็นนะสิตาก็ลืมไปเลยหลังจากวันนั้น เราไม่ได้อยู่จนกว่าจะได้ ใครจะรับผิดชอบอนาคตของสิตา ล้อเล่น ไม่มีใครรู้แต่วงในรู้ ทุบแล้วทำไม จะ renovate ถ้าอยู่ต่อก็จะ renovate แล้ว renovate ตัวเองก่อน ไม่สิตาจะ แก๊สออกไปทำวง จะปั้นเด็กเป็นของตัวเอง จะเป็น CEO ค่ายแล้วก็ปั้นเด็กเป็นของตัวเอง เราเล่นทุกอย่างที่พูดตอนนี้คือแบบ